หลังจากนี้เราจะมาฝึกการเขียนโปรแกรมจากตัวอย่างง่ายๆกันนะคะ ซึ่งเราจะนำโปรแกรมที่เขียนขึ้นมาประกอบลงใน unit สำหรับฝึกครั้งนี้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนประกอบใน unit ฝึก Sequence ก่อน ว่าใน PLC ประกอบด้วยอุปกรณ์ Input และ Output อุปกรณ์ Input มีชื่อและรายละเอียดดังนี้ X0 สวิตช์แบบปุ่มกด X1 สวิตช์แบบปุ่มกด X2 สวิตช์ Toggle X3 Limit Switch X4 สวิตช์ความละเอียดสูง Proximity Switch X5 และ X6 สวิตช์ปรับเปลี่ยน และอุปกรณ์ Output ซึ่งมีชื่อและรายละเอียดดังนี้ Y0 หลอดไฟสีแดง Y1 เสียงสัญญาณเตือน Y2 ขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้า Y3 มอเตอร์ Y4 วาล์วขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้า